คลิปนี้พวกเรามาอยู่กันใน map Toilet Tower Defense ใน part ที่ 13 นะ
สุ่ม2ตัวมันง่ายเกินไป เพราะฉะนั้นครั้งนี้เราจะสุ่มแค่ตัวเดียวเท่านั้น
สุ่มได้หนึ่งตัวมันจะยากแค่ไหนไปรับชมกันได้เลย
เพิ่งแล้วเก็บ
เลียน
หลาม
วันนี้เรามาอยู่กันใน map Toilet Tower Defense ใน part ที่ 13 กันนะ
เย้
และในวันนี้ทุกคนครับเราจะกลับมาสุ่มตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะ
เย้เย้
เย้
ว้าว
part ที่แล้วคือเราแบบโหดวงโคตรไม่ดีได้แต่ตัวไม่ดีหวังว่า part นี้จะดวงดีนะเว้ยเพราะฉันได้ไปทำบุญมาปล่อยปลาฉลามแน่
คนดีมากเลยเว้ยปล่อยพักพวกฉันน่ะ
นายนี่มันสุดยอดคนดีจริงๆ
แน่นอนอยู่แล้วนะเพื่อแบบว่าให้ดวงดีในคลิปนี้ไงโดยเฉพาะปกติเราจะสุ่มคนละ2ตัวใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่
ในคลิปนี้เราจะเพิ่มความยากมากขึ้นคือเราจะสุ่มแค่คนละ1ตัวเท่านั้นนะเว้ย
โอ้ยจะต้องไปทำบุญเพิ่มแล้วฉันดวงไม่ดีแน่เลย
ฉันก็ไม่ได้ทำบุญด้วยดีโหเครียดเลยเครียด
พวกนายรีบไปทำบุญเดี๋ยวนี้เลยไปเลยไปตอนนี้เลยเลยอ่ะ
โอ้ยทำอะไรดีล่ะเนี่ย
ฉลามไปเลย ไปกบแล้วกันไปกบเอา
เดี๋ยวไปดูกันเลยทุกคนครับว่าวันนี้เราสุ่มได้ตัวอะไรกันนะบอกเลยว่าเอเลี่ยนจะสุ่มได้ตัวตังนะเว้ยบอกเลยมีแค่ตัวเดียวนะ
ถ้าฉันสุ่มได้นี่ฉันโคตรสวยเลย ฉันจะไม่ได้วางตัวเลยแน่ๆ
เอาจริงๆฉันกลัวเอเลี่ยนสุดแล้วเอเลี่ยนได้ตังค์อย่างบ่อยเลยอ่ะ
ไม่
ดวงคนจะรวยนะใครที่ดูและชอบก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้เราด้วยนะคะใครอยากให้มีต่อแบบเร็วๆนะทุกคนกดไลค์เยอะๆเลยคลิปนี้ขอสักประมาณ 20,000 ไลค์แล้วกันนะครับ
อยากดูนะสิทุกคนถ้าอย่างนั้นก็ไปสุ่มกันเลย
ไปกันเลย
มาถึงพวกนายจะขอสุ่มคนแรกเลยนะว่าเพราะว่าฉันไปทำบุญมานะจะได้ส่งผลบุญให้พวกนายต่อจากนี้ไง
โอ้
เฮ้ยขอให้ได้ของดีนะเว้ย
ช่วยแบกพวกฉันที
มาเลยนะคนดวงดีก็ต้องสุ่มก่อนเขาแรกทุกคนคะมาสุ่มเลยได้ตัวดีแน่นอนนะคะไปทำบุญขนาดนี้
ตัวอะไร
มารอโอ้โหยโอ้ย
อย่าบอกคุณหมอ
ขอสีแดง ขอสี
เฮ้ยไหนเจ้ากบบอกดวงดีไง
นี่ไงคนดีเลยได้หมอเลย
โอ้ยขอปลาฉลามคืนได้ไหมไม่ปล่อยแล้วแน่แล้วพวกนายตัวนี้มันทำอะไรได้มันต่อสู้ได้ไหมวะฉันลืมแน่
มันต่อสู้อะไรไม่ได้เลยจะเกิด
อ๋อนะ
ไม่
โอเคเลยทุกคนงานนี้ตัวแรกต่อไปตาใครดี
ฉลามเลย
ตาฉันเลย
เราจะมาสลับหน่อยละกันทุกคนงานแบบนี้อะประมาณนี้เลยสุ่มแล้วนะฉลามนะ
เอาเลย
มาสุ่มแล้วทุกคนครับมาดูสิว่าจะได้อะไรนะครับ
ขอของดีนะโว้ย
ให้ของดีฉลามหน่อยเธอจะได้แก้แค้น
โอ้ยมาทางสีม่วง
ไป เฮ้ยอันนี้คือตัวอะไรเนี่ย jetpack
TV Woman
เอ้ยโห
โอ้อันนี้ของดีอยู่
เดี๋ยวมองไงเป็น jetpack วะ
เออน่าดี
โอ้ยฉันไม่ได้เห็นภาพนานฉันลืมนะ
โอ้สลับให้ฉันหน่อยสลับให้ฉันหน่อย
ฉันไหว้ล่ะอย่าเอาตังค์มาเลยนะเว้ย
ทุกคนครับฝากกดไลค์เยอะๆเลยนะตอนนี้ส่งผลบุญให้กับเอเลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ บุญเข้าหัวโอ้
โอ้ยโอ้ยเข้าเยอะจนหัวบวมแล้ว
โอ้ย
ไปเลย
กดเลยทุกคนครับมา ดูซิจะได้ตัวอะไรนะครับสำหรับเอเลี่ยน
ไหนขอดูซิว่าตัวอะไรไม่
ไม่จริง
โอ้โหได้อยู่
โอ้ เฉียดฉิวเลย
ในตัวเดียวกันเลยเอเลี่ยน
เฮ้ยจับมือกัน
แต่ประเด็นคือเกือบแล้วนะเกือบได้ตัวเงินอีกแล้วนะนายนี่
<laughs> ทำไงได้ดวงฉันมาสมพงษ์
ดูโอ้ใช่ว่านายควรแบบลองไปซื้อหวยนะเผื่อถูกรางวัลที่หนึ่งนะและต่อไปเราจะมาสุ่มด่านกันเลยทุกคนคะมาดูซิว่าจะได้ด่านอะไรนะพอเราสุ่มด่านเสร็จใช่ไหมแล้วค่อยไปสุ่มระดับนะเว้ย
โอเค
โอเค
มาแล้วพวกนายมาไอตัวนี้มันไม่มีผลนะทุกคนคะว่าเราจะได้ง่ายหรือยากเราแค่สุ่มบรรยากาศเฉยๆ
ขอด่าที่ทางโค้งเยอะๆนะ
โอ้ได้ด่าน Cameraman
อ๋อหอยด่านนี้เลยส่วนต่อมาสิ่งที่เราต้องมาลุ้นกันก็คือตรงส่วนนี้เราจะได้ระดับอะไรในด่านนั้นเว้ย
อ๋อล่ะของง่ายเลย
<laughs> ขออะไรก็ได้อะที่ไม่ใช่ปานกลางยากแล้วก็ nightmare นะ
ถูกต้อง
กดเลยดีกว่า
ลุยเลย
ของ่ายของ่าย
โอ้ย
โอ้
โอ้ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอนี่ทุกคนครับ
โอ้สบายเลยตานี้
เอ้ยไม่ชนะให้มันรู้ไป
เราได้ระดับง่ายแล้วทุกคนครับมันก็คงจะไม่ยากเท่าไหร่นะต้องมาลองดู
ง่ายแบบเนี้ยหลับตาเล่นยังผ่านเลย
มาทุกคนเลือกแล้วทุกคนครับระดับง่ายนะได้เงิน50โอ้โหน้อยเหลือเกิน
ฉันว่าฉันจะลงข้างหน้าเลยเว้ย
ฉันก็ลงตรงนี้เลย
เดี๋ยวฉันลงข้างๆยืนเป็นเพื่อนตรงนี้เลยนะคะผมมาดูซิ
โอ้โหผ่านไม่ได้เลยอย่างกาก
<laughs> โดนไฟเผาไปซะ
หลังจากนี้คือเราก็จะเห็นไฟอย่างเดียวนะคะเพราะมีแค่ตัวไฟนะคะประมาณนั้นโอเคผมมีเงิน380แล้วนะมาลงตรงนี้เพิ่มอีกหนึ่งตัวทุกคนครับหมอส่วนตัวคุณทีวีโวแมนนะนี่ประมาณนี้เลย
ฉันว่านายเก็บตังค์ไว้ดูเล่นก็ได้นะเนี่ย
สะสมเงินไว้เลยดีกว่า
เอาอย่างนั้นเลยอ่ะ
ไม่ต้องทำอะไรแล้วมันทำอะไรไม่ได้เนี่ย
การต่อสู้พวกเนี้ยไม่มีสร้างสถานะเลยอะระดับง่ายอะเจ้าก็
ใช่
ก็จริงนะมันไม่มีตัวยากๆอ่ะเนาะมาทุกคนครับเดี๋ยวลงอีกตัวหนึ่งนะตรงนี้เลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ๋อมันสามารถลงได้แค่2ตัวเท่านั้นเหรอตัวฉันเนี่ย
อย่างน้อยเลยอะ
นอกจากจะไม่มีประโยชน์แล้วยังลงได้น้อยอีกอ่ะ
<laughs> มันไหลมาทางนี้แล้วทุกคนนี่ระดับ easy ง่ายสุดเลยนะเว้ย
โอ้แต่เลือดไม่ easy เลยดูดี
เฮ้ยนี่เราจะไม่ผ่าน easy จริงเหรอเนี่ย
ฉันว่านะสาเหตุที่มันไหลมาถึงตรงนี้อ่ะเพราะว่าขาดตัว damage อีกหนึ่งคนคือฉันไง
เออ
โอเคน่าจะไหวอยู่ไม่น่าเป็นห่วงมากตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณครึ่งทางแล้วทุกคนครับก็ชิลนะเรื่อยๆนะแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรด้วยก็เลยตัดมาถึงครึ่งทางตรงนี้เลย
ความรู้สึกเหมือนฉันกินหมูกระทะที่ฐานไม่ค่อยแรงเลยอ่ะ
ไหนนี่เอาไปเทียบกับของกินก็เก่งนะเนี่ยนะ
ในตอนนี้ก็ถึงเวฟที่18แล้วศัตรูไม่สามารถผ่านด่านไฟไหม้ของเรามาได้เลยสักคนเป็นภาพที่เจริญหูเจริญตามาก
ตอนนี้คือบอสนี่รอให้สุกแล้วค่อยกินนะคะผม
หัวมันไส้กรอกเลย
ไอ้โง่
ก็ยังจะเหลือมานะเนี่ย2,700เองนี่
ว้าอัพสุดเลย
ตายไปซะ ในฐานะที่ฉันได้รับพลังจากคนดูในตาที่แล้วมาฉันจะขอคนแรกนะตานี้
โอเคเลยแม่
โอ้ยคนดูให้พลังแบบเนี้ยต้องได้ของดีแน่เลยเว้ย
ต้องมาลองดูทุกคนครับไม่เรียกคนแรกมาสุ่มเลยของเอเลี่ยนนะ
Let's go
มาลองดูซิมาทางสีอะไรไงมาทางสีเหลืองมาเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ได้ของดี
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ระดับสีแดงทุกคนแต่ก็ยังโอเคอยู่นะครับ
ยังพอได้แบกได้อยู่วะเนี่ยตอนนี้
เอเลี่ยนมาถึงนี่ดวงดีทุกคนครับก็ต้องมีผมด้วยสิครับที่ดวงดีต่อจากนั้น
ฉันเบิกใบบุญแล้วเอาเลยจะเกิบ
ไปเลย
มาแล้วทุกคนครับถ้าผมดวงไม่ดีก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะมาดูเลย
รอบนี้แหละจะเป็นรอบประวัติศาสตร์
อาจจะสีแดงเลยก็ได้นะเนี่ย
ลุยเล
โอ้
ย
ย
แย่แล้วพวกเราถ้าพวกเราดวงดีทุกคนและได้สีแดงแล้วก็ไม่มีลงตัวเลขแน่เลย
ใช่
ข้อเสียมาอยู่ตรงนี้แหละทุกคนครับถึงตัวจะเก่งแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวเริ่มเกมไงมันแพงมากไง
เพราะงั้นฉลามนายต้องแบกต้นเกมนะเว้ย
ขอนินจาก็ได้
มาสุ่มแล้วทุกคนครับมาดูซิตัวต้นเกมของฉลามจะเป็นตัวอะไรนะทุกคน
อย่าเพิ่งดวงดีตอนนี้เลยนะเว้ย
โอ้ยได้นินจาอ่ะโอ้
โอ้โห บอกเลยว่าโคตร perfect
เยี่ยมไปเลยตานี้
โอ้ยได้ตามที่ขอเลย
ต่อมาเราจะเลือกธีมนะทุกคนครับมาดูซิว่าเราได้ธีมอะไรนะมาเลือกเลยแบบรวดเร็ว
ด่านอะไรก็ได้เอามาเถอะ
โอ้โห
อ๋อ
โอ้ย Toilet City
ได้ Toilet City มานะครับด่านนี้ขอเป็นระดับอะไรก็ได้นะเว้ยตอนนี้เพราะเราตัวโคตรดีนะ
โอ้ยใจเย็นจะกบฉันว่าในแม่ก็ไม่ดีนะ
จริงอ่ะ
นายกลัวเอเลี่ยนฉันไม่กลัวเว้ย
เพราะ เรามีแค่ตัวเดียวด้วยอย่าลืม
โอ้ตัวเดียวก็จริงแต่เรารวมกันก็เป็น3ตัวเลยนะ
โอ้ยอย่ากลัวไปเลยพวกเรานี่ไร้เทียมทาน
โอ้ เอาเลย
มาโคตรอยากได้ไนเมย์เลยอยากต่อสู้ไนเมย์ว่ามาซีขอเถอะมา
เอ้ยนายแม่นายแม่
อ้าว
โอ้
โอ้ยเดี๋ยวลืมเราต้องเอาระดับที่เราเคยได้ออกก่อน
ใช่
มาทุกคนครับแก้ไขใหม่แล้วนะเอาระดับที่เราเคยได้ออกไปก่อนนะทุกคนครับลืมเลยมาสุ่มใหม่นะคนรอบนี้
เอาได้
โอ้ย
โอ้ปานกลาง
ปานกลางอะเนี่ย
อ๋อก็ถือว่า perfect อยู่
เออไม่ตึงมากอ่ะ
โอ้ยอยากได้ด่านยากๆจังเลยอ่ะมันง่ายเกินไปนะ
<laughs>
<laughs>
เราจะอยู่ใน map Toilet City ในระดับปานกลางนะทุกคนครับมาดูกันเลยดีกว่านะ มาวอลแล้วทุกคนครับระดับปานกลางมีทั้งหมด30 wave
โอ้หาวหล่อเลย
อ๋อฉลามคือช่วงต้นเกมนายลงไปก่อนเลยนะเว้ยเพราะฉันลงทีหลังนะ
โอเค
ฝากด้วย
ว่าจ้าว่าจ้า
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อไอ้ดูหลุดได้อยู่นะ
จ้า
อ๋อแย่แล้วหลุดเพียบเลยฉลาม
ไม่มีตังค์ลงแล้วเว้ย
เอา อาเจ็บอ่ะ
โอ้โหลงตรงนี้เลย
อ้าว นายน่าจะปล่อยให้มันเข้าไปนะเว้ยมันแค่นี้เองอ่ะ
นี่แน่ ฉันไม่ปล่อยหรอกนะ
แหววแบบสู้สุดตัวเลยใช่ไหมทุกคนคิดว่าจะผ่านไหมถ้าเกิดว่าทุกคนคิดว่าผ่านกดไลค์ถ้าคิดว่าไม่ผ่านก็กดไลค์เหมือนกันนะคะผม
เฮ้ยขอกำลังใจหน่อยทุกคน
ใช
ใช่ตอนนี้ฉันกลัวไม่ผ่านมากเลย
่ ต้องมั่นใจสิว่าเอเลี่ยน
ถ้าจะให้ฉันมั่นใจก็ต้องกดไลค์กันเยอะๆ
ไอ้จะหลุดแล้ว
อ๋อหลุดไปแล้ว
ต้องดูเลือดทุกคนไหวไหมเลือดไหนเลือดบ้านเนี่ยไหวไหมเอาไหวอยู
ว่าไหวอยู่
่ อ๋อนี่ตัวฉันมาแล้วฉันลงตรงนี้เลยละกันมานี่ก็เป็นตัวเหมือนเอเลี่ยนทุกคนแต่เป็นเวอร์ชันอัปเกรดขึ้นมาโอ้โหดูทีเดียวเลยอ่ะ
ว้าว
ตอนนี้คือนินจาของฉลามก็คือโจมตีไปเรื่อยๆอยู่นะคะพอไหวไหมฉลาม
ก็พอหลุดไปเยอะอยู่อ่ะจะก็
โอ้ย
<laughs>
แต่ไม่เป็นไรทุกคนครับดูดีก็เจอตัวผมอยู่ดีนะโจมตีไปรัวๆเลยนะคุณสปีกเกอร์
โอ้
ลืมที่หลุดตาแรกๆไปได้เลย
เออแล้วตอนนี้โคตรเท่เลยเว้ย
สงสัยฉันว่าเป็นเพราะคนดูกดไลค์แน่นอนแล้วเว้ยเราถึงชนะ
เออน่าจะกดกันเยอะแน่ๆเลย
โอ้ย Nightmare Nightmare อยากเล่น Nightmare โว้
เออ
ย
โอ้อันนี้ง่ายเกิน
วันนี้เราค่อนข้างชิลทุกคนครับคือการชิลอ่ะมันก็เป็นข้อดีสำหรับพวกเรานะแต่อาจจะเป็นข้อเสียสำหรับคนดูเพราะว่าคลิปอาจจะจบเร็วนิดนึงนะครับ
เนี่ยจบแล้วเนี่ย
โอ้ยยังไม่ทันตั้งตัวเลยจบซะแล้วอ่ะ
เออ
โอ้ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มาสั้นก็ต้องขออภัยด้วยทุกคนครับเพราะว่าเราเจอชิลเกินไงเอาเป็นว่าคลิปนี้ทุกคนครับขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
เฮ้ยโอ้ข้างหลังมีอัปเดตนี่นะ
ไหว5 ชั่วโมงจะอัปเดตนี่หว่า